มาพบกับข้อมูลซองโคตรแม่นชุดนี้ค่ะ ต้องให้ชื่อนี้เลยที่สุดในประเทศนะคะ เป็นชุดหลายๆข้อมูลที่มาดีงวดที่แล้วก็เข้าหลายข้อมูลหลายซองเลยทีเดียวค่ะ มาตามกันต่อค่ะ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด นี้จะมีข้อมูลอะไรซองโคตรแม่น คลิปนี้ไปฟังกันค่ะ มาดูซองแรกเลยค่ะ หลวงพ่อเนื่อง ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดที่แล้วนี่เลยพี่น้อง ห้าหก เด่น ห้าห้าหก นะคะ บนออก หกหกห้า ล่างออก ห้าเก้า เด่น ห้า อย่างที่บอกว่าเลขวิ่งศิษย์หลวงพ่อเนื่อง ต้องมีติดไว้ทุกงวด หลุดน้อยมากนะคะ ต่อไปย้อนไปที่ สิบหก กันยายนค่ะ ก็เข้าไปนี่เลย ทั้งบนทั้งล่างเนาะ สองหกหกสอง แล้วก็ เจ็ดสามสามเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็ย้อนไปงวดนี้เลยนะคะ เก้าสี่ เนาะ หนึ่ง กันยายนนะคะ เก้าสี่ ก็ออกไป โอ้โห ปังมาก ศิษย์หลวงพ่อเนื่องต้องตามต่อนะคะ งวดนี้ต้องตามต่อนะคะ สำหรับศิษย์หลวงพ่อเนื่องค่ะ งวดนี้ สิบหก ตุลาคมค่ะ เด่น หนึ่ง เด่น หก เด่น เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดสอง สี่สาม อ่ะ น่าจะ เจ็ดสาม นะคะ เจ็ดสาม สี่เก้า น่าจะพิมพ์ผิดเนาะ เป็นเด่น เจ็ด นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า อ่ะ สี่เก้า ก็ลองติดดู เผื่อพิมพ์ผิดแต่ถูกเนาะ สี่สาม นะคะ เจ็ดสาม ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตามนี้ค่ะ ชุดนี้สิบหลวงพ่อเนื่อง หนึ่งหกเจ็ด นะคะ หนึ่งหกเจ็ด เป็นเด่น ต้องมี ต้องมีออกเลขวิ่งนะ หนึ่งหกเจ็ด ต้องมีติดไว้ไม่บนก็ล่าง แต่ส่วนใหญ่เลขวิ่ง ศิษย์หลวงพ่อเนื่องจะมาบน หนึ่งหกเจ็ด ต้องมีติดบนไว้ อ่า แบบนี้ดีกว่านะคะ หนึ่งหกเจ็ด ต้องมีบนติดไว้ตัวใดตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเทียบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไปเทียบเป็นข้อมูลวิ่งบนคงที่ให้นั่นเองค่ะ ไปต่อเลยค่ะ คนมีโชคงวดที่แล้วก็เข้าพี่น้องนี่เข้าไป ห้าเก้า แบบนี้นะคะ ห้าเก้า เนาะ เด่น เก้าห้าเก้า แล้วก็ย้อนไปที่ สิบหก กันยายนค่ะ สามเจ็ด อ่า ล่างออก สามเจ็ด นะคะ ก็เข้าไปเนาะ เป็นเด่น เจ็ด เด่น สาม งวดนี้ สิบหก ตุลาคมค่ะ เด่น สอง เด่น แปด สองกับ แปด นะ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสอง สี่สอง หกสอง เด่น แปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ เก้าแปด ห้าแปด และ เจ็ดแปด ค่ะ เดี๋ยวไปดูคนมีโชค เป็นเด่น สอง กับเด่น แปด จับตาไว้นะคะ สองกับ แปด ทีนี้กลับมาดู สองกับ แปด อ่า ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง มี หนึ่งหกเจ็ด ไม่มี สองกับ แปด เนาะ เสียดาย แต่ลองจับดูนะคะ เอาเลขวิ่งของสองสำนักนี้มาจับคู่กันดูก็เป็นไปได้เนาะ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องเป็น หนึ่งหกเจ็ด คนมีโชคเป็น สองกับ แปด อาจจะลองจับดูนะคะ อาจจะลองจับดู เป็นข้อมูลเลขวิ่งกับเลขวิ่งมาเทียบกัน ก็มาดีนะคะ คนมีโชค ไปดูกันต่อค่ะ มือทองค่ะ มือทองงวดที่แล้วก็เข้านี่เลยค่ะ ห้าหก นะคะ เด่น ห้า เด่น ห้า งวดนี้เป็นเด่น สอง เด่น สอง ไปตรงกับคนมีโชคเนาะ เป็นเด่น สอง นะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็รับได้เลย มานะคะ มาดีเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มาดีนะ มาแบบติดๆเลยนะคะ เลขมือทอง แต่มันจะมีช่วงนึงที่หลุดไป หลุดค่อนข้างจะยาวเหมือนกัน กลับมาแล้วนะคะงวดนี้อ่ะลองดูเอาไปเทียบเพิ่มเติมนะคะ มาดูข้อมูลอันนี้เป็นชุดปฏิทินค่ะปฏิทินพญานาคหวยซองที่เป็นชุดเขียวหนึ่งตุลากับสิบหกตุลานะคะใช้ชุดเดียวกันงวดที่แล้วหนึ่งตุลาก็เข้าไปห้าหกงวดนี้นะคะหนึ่งตุลากับสิบหกตุลาใช้ใบเดียวกันชุดเดียวกันเพราะว่ามันเป็นปฏิทินที่อยู่ในหน้าเดียวกันนะคะหนึ่งตุลากับสิบหกตุลาเนาะเดือนเดียวกันจะใช้ปกนี้เดียวกันนะคะเดือนตุลาใช้ปกนี้เดียวกันหมดเลยงวดที่แล้วหนึ่งตุลาเข้าไปแล้วห้าหกนะคะทีนี้มัตตานี่ก็จะเหลือตามนี้นะคะมีห้าหนึ่ง ห้าแปด สามหนึ่ง ห้าหก หกหนึ่ง นะคะแล้วก็ตรงมุมที่มีศูนย์สามนะศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามหก ศูนย์สอง สามแปดแล้วก็มุมใหญ่ๆนะคะหกแปด หกเก้า แปดเก้า หกศูนย์ หกสอง แปดศูนย์แล้วก็แปดสองชอบใบไหนก็จับดูใบนี้ก็มาดีงวดที่แล้วก็เข้าถ้าเลขมันเยอะเอาไปเทียบเพิ่มเติมเอาไปเทียบกับศิษย์หลวงพ่อเนื่องย้อนไปเทียบกับศิษย์หลวงพ่อเนื่องเดี๋ยวพี่น้องเรื่องงวดที่แล้วศิษย์หลวงพ่อเนื่องก็เป็นเด่นห้าเนาะ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องเข้าไปห้าหกอ่านี่ก็ตรงกันนะคะไปดูลุงหวังเจาะใจกันต่อลุงหวังเจาะใจงวดที่แล้วก็เข้าอ่ะสถิติมาดูสถิติกันก่อนห้าหกนะคะห้าหก หกห้าบนเนาะ แล้วก็ย้อนไปที่หนึ่งกันยายนค่ะ หนึ่งกันยายนก็เข้าไปสี่เก้าเก้าสี่นั่นเอง สองงวดสองงวดที่มานะคะ สิบหกกันยาน่าจะหลุดเนาะอ่ะย้อนมาดูสิบหกตุลาค่ะงวดนี้เด่นห้ากับเด่นเจ็ดเด่นห้ากับเด่นเจ็ดนะคะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดแปดเด่นห้า ปังปังนะ เน้นที่สุดเด่นห้านั่นเองนะคะสำหรับศิษย์หลวงพ่อเนื่องเอามาเด่นห้าปังๆนะคะสำหรับลุงหวังเจาะใจนะคะโอเคค่ะไปกันต่อเลยไปดูซองต่อไปนะคะเส้นทางรวยงวดที่แล้วก็หลุดอ่ะงวดนี้สิบหกกันยาเข้าไปสามเจ็ดตรงๆและย้อนไปที่สิบหกสิงหาคมนะคะหกเจ็ดนั่นเองชุดนี้งวดที่แล้วหลุดถ้าชอบก็ตามต่อนะคะเส้นทางรวย สิบหกตุลาคมค่ะหวยออกวันพุธมีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหก สองห้า สองสี่ สองเจ็ด สองหกค่ะสามห้า สามสี่ สามเจ็ดและสามหกนะคะเส้นทางรวยหวยตามวันสิบหกตุลาคมวันพุธเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวข้อมูลเลขประจำวันงวดที่แล้วเนาะแอดชัยให้ตรงๆอันดับที่หนึ่งไปดูได้เลยนะคะหวยออกวันอีหยังเนาะที่ผ่านมาแอดก็ลืมแบบนี้นะคะเข้าไปดูได้นะหวยประจำวันน่ะงวดที่แล้วนะคะหนึ่งตุลาคมงวดนี้รอติดตามได้เลยมีหลายท่านถามเข้ามาเดี๋ยวแอดชัยจัดให้เลยนะคะ หวยตามวันเส้นทางรวยหวยตามวันไปดูกันต่อค่ะปักหลักสิบล่างชุดสองตัวค่ะงวดที่แล้วหลุดอ่ะย้อนไปที่สิบหกกันยายนค่ะเข้าสองหกหกสองนะคะ แล้วก็ย้อนไปที่หนึ่งกันยาเข้าศูนย์หกด้วย สองงวดติดแต่งวดที่แล้วหลุด สิบหกตุลาคมค่ะเด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดซึ่งถ้าเป็นเลขวิ่งของศิษย์หลวงพ่อเนื่องจะเป็นหนึ่งหกเจ็ดนะคะสองตัวก็ตามนี้เลยเป็นสองตัวล่างปักหลักสิบล่างชุดสองตัว ใช้ได้มาดีมีหลายซองมากนะคะที่แอดจะเน้นๆก็จะมีต่อไปค่ะเป็นโคตรแม่นโคตรแม่นนะคะเป็นเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นเจ็ดเดี๋ยวสถิติไปดู เดี๋ยวสถิติไปดูถัดไปเด่นหนึ่งค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเด่นสาม สามศูนย์ สามสาม สามห้า สามเก้าเด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าค่ะโคตรแม่น นะสิแม่นอีหลีบ่เนาะแต่ก่อนมาดีนะคะสถิติมาดี ย้อนไปงวดที่แล้วหลุดนะคะอันนี้ก็ย้อนไปสิบหกกันยาก็เข้านะคะสองหกหกสองมาเรื่อยๆค่ะชุดนี้แล้วก็ย้อนไปนะคะสิบหกอ่ากรกฎาเนาะสามหกนะคะเข้าสามหกตรงๆแล้วก็ย้อนไปที่หนึ่งสิงหานะคะทั้งบนทั้งล่างบางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างโคตรแม่นนะห้ามนะคะห้ามทิ้งเด้อพี่น้องนี่ทุกสำนักทุกอาจารย์มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าชอบอยู่จัดไปเลยค่ะโคตรแม่นเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นเจ็ด เอาเลขวิ่งมาเทียบแล้วก็จับชุดสองตัวได้เลยบางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูข้อมูลเพิ่มเติมอาจารย์นัดกันค่ะ งวดนี้เป็นแปดกับเด่นห้านะคะแปด สอง แปด สาม แปด เก้า หนึ่ง แปด สี่ แปด ศูนย์ แปดเด่นห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก สี่ ห้า เก้า ห้าและเจ็ด ห้าอ่า อ๋อแล้วลืมอีกข้อมูลข้อมูลของคุณยายนะคะงวดที่แล้วไปดูได้เนาะมีอยู่สามคลิปนะคะแต่จะมีแบบที่เน้นๆให้เลยทั้งบนทั้งล่างห้าเก้า ห้าหกไปดูได้นะคะแล้วเป็น ช่วงจังหวะที่แอดชัยเนี่ยพูดแล้วก็แอดชัยแล้วก็ยายพูดนะแล้วก็มีจิ้งจกสองหาง ร้องนะคะแอดชัยก็เลยบอกว่าอาจจะออกนะห้าหก ห้าเก้าเด่นห้าเด่นหกนะคะออกจริงๆบัดนี้เดี๋ยวสูตรของคุณยายรอติดตามนะคะใครใครที่ไม่เคยดูเดี๋ยวไปดูได้เนาะคลิปงวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องจริงๆ โอเคค่ะอาจารย์นะสถิติเป็นอย่างไรบ้างงวดที่แล้วหลุดนะคะงวดนี้ย้อนไปสิบหก กันยาก็เข้าไปหกสองค่ะหกสองตรงๆนะคะบนออกหกสองแล้วก็ย้อนไปตามนี้เลยก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะสำหรับข้อมูลอาจารย์นัด ชอบก็จัดได้เลยไปดูกันต่อค่ะข้อมูลตำราเรียงเบอร์ค่ะหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าหก สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าและเจ็ดหกค่ะเอามาฝากกันตามนี้นะคะสิบหกตุลาคมหวยซองโอเคค่ะตามนี้เนาะสถิติก็จัดให้แบบนี้ชอบนะคะสำนักใดสถิติที่มาดีก็ตามสำนักนั้นได้เลยเนาะถ้าให้แอดพจน์แนะนำก็สิเป็นผู้แหละสิหลวงพ่อเนื่องนะคะนี่เลย งวดนี้เด่นหนึ่งเด่นหกเด่นเจ็ด สองตัว นะคะมีเข้ามาติดติดหลายงวดให้ลุ้นเลขวิ่ง เด่นหนึ่งเด่นหกเด่นเจ็ดติดบนไว้สักตัว หก หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ ติดบนไว้ แล้วก็คนมีโชค สอง กับ แปด อ่า สถิติถือว่าดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณข้อมูลทุกซองทุกสำนักด้วยอย่างไรก็เป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็รับไม่ชอบก็ข้ามได้เลยนะคะแอดพจน์จะกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้เนาะเหมือนเดิมจากที่พจน์อาอาจจะนะคะค่อนข้างจะลงคลิปให้น้อยก็มีหลายๆท่านถามเข้ามานะคะคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะรีบกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะคะด้วยภารกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะกลับมาทำให้เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็แอดชัยมีหลายคลิปหลายข้อมูลเลขประจำวันนะคะชุดประจำวันนะคะคลิปหวยที่เป็นประจำวันนะไปติดตามได้งวดที่แล้วเข้าอันดับที่หนึ่งตัวเดียวเลยโอเคนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราสำนักหวยดังด้วยท่านใดที่อยากจะ support แอดพอชัยก็ไปมุมขวามือนะคะจะมีคำว่าหมวด Super Thanks นะคะก็เข้าไปได้แล้วก็หมวด วี ไอ พี เนาะทาง YouTube ได้เลยนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณกำลังใจขอบพระคุณทุกการติดตามเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ